เทคนิคในการประกอบกิจกรรม เมื่อโครงการนิรภัยการบินได้วางพื้นฐานที่ดี มีการกำหนดอำนาจ ความรับผิดชอบ และมีความเข้าใจ กันถึงปรัชญาด้านนิรภัยการบินแล้ว แต่องค์ประกอบต่อไปของเทคนิค ซึ่งจะนำความสำเร็จมาให้โครงการ ก็คือเทคนิคในการปฏิบัติงาน กิจกรรมใดก็ตามเทคนิคในการปฏิบัตินั้นย่อมจะถ่ายทอดให้กันไม่ได้ง่ายๆนัก ทั้งนี้การถ่ายทอดเทคนิคจากผู้บรรยายหรือ จากครูให้ศิษย์นั้นย่อมกระทำได้ เพราะในการให้คำแนะนำแล้วฝึกหัดปฏิบัติตาม ส่วนศิษย์แต่ละคนเมื่อสำเร็จ การอบรมไปแล้วจะมีเทคนิคดีหรือด้อยกว่ากันนั้น ก็ย่อมขึ้นอยู่กับขีดความสามารถในการ รับรู้ และการ รู้จักประยุกต์ใช้งานกับประสบการณ์ในการปฏิบัติเป็นสิ่งสำคัญ ดังตัวอย่างเทคนิคการบินเป็นต้น สำหรับเทคนิคในการดำเนินโครงการนิรภัยการบินนั้น ก็เพียงแต่หยิบยกเอาสิ่งที่ควรปฏิบัติ มาเป็นพื้นฐานมากกว่าเท่านั้น เทคนิคที่จะกล่าวต่อไปนี้ เป็นเทคนิคทั่วๆไป กับเทคนิค ในการประกอบกิจกรรมโครงการโดยตรงนะครับ Murphy Law เทคนิคในการปฏิบัติงานทั่วๆไปของนายทหารนิรภัยการบิน จะละทิ้งการปฏิบัติตาม Murphy Law ไม่ได้นะครับ เพราะเป็นขั้นตอนของการปฏิบัติตาม เทคนิคนะครับ นั่นย่อมนำไปสู่การประยุกต์ใช้เป็นเทคนิคในการปฏิบัติงาน ทุกประเทศที่หวังคุณภาพ หรือคุณภาพเป็นหลักโดยมีเทคนิคของขั้นตอนปฏิบัติดังนี้นะครับ เทคนิค ในการปฏิบัติงานทั่วๆไป Follow the Regulation and Manual นะครับ ก็เป็นการ ก่อนอื่น ให้ปฏิบัติตามระเบียบ ปฏิบัติ และคู่มือนะครับ Test the system เพื่อ ทำตาม แล้ว ควรมีการทดสอบด้วยนะครับ Keep Maintenance เพื่อรักษาสภาพของระบบ จึงควรให้มีการ บูรณะรักษาไว้ให้เป็นอย่างดีนะครับ Con Quality Control และขั้นสุดท้ายเพื่อให้ได้ประสิทธิผลที่ดี จึงต้องมีการ ควบคุมคุณภาพหรือการกำกับดูแลนั่นเองนะครับ